สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคนะฮะ การเก็บฝากล่องโมเดลเพื่อประหยัดเนื้อที่นะครับ แบบนี้ โอเค ก็ สำหรับใครที่เอาโมเดลมาต่อแล้วเสียดายกล่องไม่อยากเอาไปทิ้ง แต่ว่ามันก็ใช้มาเยอะจนมันรกนะฮะ เราก็มาแชร์เทคนิคกัน อันดับแรกนะฮะ ก็ให้สังเกตก่อนว่าตัวฝาเนี่ยมันจะมีตัวยึดอยู่จุดพวกนี้ใช่ไหม พวกนี้นะ เราก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ เพราะว่ามันกาวเนี่ยมันก็ไม่ได้เหนียวมากนะ มันก็เหมือนแบบว่าติดเหมือนติด แต้มๆอ่ะ คือไม่ได้ติดหมดอ่ะ เนี่ยมันจะประมาณเนี้ย เห็นปะ คือไม่ได้แต้มอ่ะ ฉะนั้นเราก็ดึงได้ แล้วก็ ถามว่ามันจะยับไหม ส่วนด้านในอ่ะมันไม่ค่อยมีคนมองกันอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าจะยับก็ปล่อยให้มันยับไป เพราะว่ามันขาดมันก็ขาดนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว อันนี้มันจะมี2แบบนะ แบบแรกคือพับเก็บถาวร ถ้าพับเก็บถาวรให้เราตัด กรรไกรอ่ะ ตัดด้านตรงนี้ออก ด้านนี้เป็นฝาพวกนี้ออกทั้ง4มุม มันจะพับเข้ารูปง่ายขึ้น กับ อีกคนนึง อันนี้สำหรับผมก็ได้ สำหรับที่ว่าถ้าจะพับ ถ้าจะเอากลับมาประกอบเป็นกล่องใหม่เพื่อใส่พวกโมเดลเหมือนเดิมเนี่ย ก็เราก็ไม่จำเป็นต้อง ไปตัดมันทิ้งนะฮะ เพราะเผื่อจะใส่กาว2หน้าต่ออะไรพวกเนี้ย หลังจากนั้นเราก็พับ4มุม4ด้านเหมือนที่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ พับ4มุม4ด้าน ก็จะได้ แผ่นที่มันบางขึ้นเป็นเท่าตัว เทียบขนาดกล่องเมื่อก่อน มันก็จะเหมือนแบบกล่องเดียวสามารถ ซ้อนได้ หลายตัวหลายชิ้นในกล่องเดียวก็เหมือนประหยัดเนื้อที่ไปเยอะเลยนะฮะ เก็บตรงไหนได้บ้าง เมื่อพับเสร็จแล้วสามารถเก็บไว้ในกล่องลัง หรือ จะเป็นที่วางหนังสือที่แบบที่วิธีหนังสือพวกนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะฮะ ประหยัดดี ส่วนตรงนี้ เพิ่มนิดนึง ตรงเนี้ยด้านในเนี่ย ถ้าเรามีคู่มือการประกอบที่มันบางๆใช่ไหม เราก็สามารถแทรกลงไปได้ อย่างนี้ นะฮะ ใบประกอบก็ไม่หายแถมเข้าเซตกับตัวฝากล่อง แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเก็บไม่ได้คือ runner พวก runner สมมติว่าใครที่มันอยากเก็บ runner เนี่ยก็ เก็บได้แต่ต้องหาลังมาใส่นะฮะแต่ยังไงก็ประหยัดอยู่ดีถ้าหาลังใหญ่มา แต่จะมีข้อเสียตรงที่ว่าคนอาจจะต้องมานั่งเรียง runner คือเหมือนดู มาดูคู่มือใบประกอบว่า runner ตัวไหนเข้ากับหมวดไหนอะไรเงี้ยหรือเราอาจจะทำ mark ไว้ก็ได้นะว่า อันเนี้ยมาจากกล่องตัวไหนนะฮะ มันก็จะง่ายขึ้นเนาะก็ นี่จะเป็นข้อเสียของการเก็บกล่อง แต่มันไม่สามารถเก็บ runner ได้นะฮะ แต่ก็ดีคือเราอย่างน้อยเราก็มีกล่องไว้ เป็นที่ระลึกดีกว่าไปทิ้งนะเสียดาย โอเคครับ คลิปนี้จะมีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามนะ สนับสนุนกันก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ส่วนตัวฝากล่องบางฝาที่มันมีคู่มือการประกอบอย่างนี้เราก็ใช้วิธีเดียวกับตัวฝากล่องด้านหน้านะ เหมือนกันไม่ยากไม่ยาก โอเค หวังว่าจะถูกใจกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ